สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันในอ้าวทำไมค้างอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันในช่อง Mnji Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม Death Knight นะคะเกมสยองขวัญชนิดหนึ่งที่ ครอบครัวตัวละครในเกมตายหมดแล้วก็เหลือแต่มันคนเดียว เริ่ม เที่ยงคืนเหรอ เกมเนี้ย มันจะมีคำเตือนบอกว่าให้อย่าให้คนที่เป็นโรคหัวใจเล่น ข้ามไปเลยแล้วกัน
เราเคยโดดเกมนี้ เพราะว่าน้องเล่นไม่เป็นน้องก็เลยลบไป
เงียบก่อน
แต่ ที่เกมนี้ไว้ โอ้ยคนที่ใส่หน้ากากสี
เราจะเป็นผีที่ถือมีดนะ
ที่ ที่เกมนี้ไว้ ที่ใส่หน้ากากสีขาว เพราะพวกมันไปต่อสู้กับพี่ตัวอื่น
โอ้ หลอน
มันจะใส่ชุดสีน้ำเงิน
หลอนไม่เบาหลอนไม่เบา
รู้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 
ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะคะ
นอนเล่นดีๆเลย
อุ้ย โอ้ จำสแกร์เยอะจัง
กับแก
โอ้ อุ้ย อี
เหี่ยวปะ พี่อาบตกใจเลย
ล็อกล็อกล็อกอีกล็อกล็อก จะล็อกทำไมเนี่ย ห้องครัว ห้องครัวต้องมีคนฆาตกรรมต้องอยู่เป็นเพื่อนพี่ด้วยนะพี่กลัวพี่
ค่ะ ไม่เอา พี่จะเจ็บนะ มันปวดแล้วมาก
แต่ต้องดูเป็นเพื่อนแต่ต้องห้ามพูด
ได้สิ พี่คิดไม่ว่ามันจะใส่หน้ากากสีขาว
ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยอ้อ ตีนเปื้อนเลือดตีนใครเปื้อนเลือด
ตีนพี่ไงมึงไม่รู้
ตีนฟันเปื้อน
ป้าตีนน้องจะเป็นเลือดได้ไง เป็นพี่ไง
มาแล้วมา มาแล้วมาแล้ว
พี่อาร์ไม่รู้ดูเป็นเพื่อนพี่อาร์มกว่าพี่
มาแล้วตัวบนเพื่อนแต่ตัวห้ามพูด
เกมพี่นะ เกมพี่นะตก
อ๋อแต่ถ้าออกไปนี่ไส้ทะลักนี่มันถือมีด
หัวมา จากที่ข้า
ผี
แล้วก็
ผีเจ้ากล้วย
ใส่ชุดสีน้ำเงิน เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน ผี เป็นนะคะ
วันนี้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 
ผี พี่รู้
ห้ามพูดนะอยู่เพื่อนห้ามพูด
แต่ได้ได้
อยู่เพื่อนได้อย่างเดียวห้ามพูด
เมื่อกี้มันออกมายัง
อย่า
พี่อ่ะเมื่อกี้มันออกมาจากตัวตุย
เออออกไปแล้ว จะมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ
เป็นพี่ชุดเท่าไรพี่ พี่ลองอ่านดิ
อุ้ยอย่าตกใจเลยปิดประตูบาบามาได้ไง <laughs> อุ้ย
คือตัวอะไรวะ
มันจะเปลี่ยนแบบ เล่นให้เราเล่นไปเรื่อยนะภาพมันก็สวยดีแค่นี้ รูปภาพ
ครับแล้ว
สมุติขาด รูปพระเยซู
ที่ร้านขายส้มตำก็เป็นรูปแบบนี้แหละ
แม่เปิดประตูต้อนรับโอ้ จะกล้าเข้าไปเนี่ยโอ้แดกแป๊ดในห้อง
ในห้องแดงไปผมไม่รู้แล้ว
หลอนเนี่ยเลย
นั่น
หลอน ถ้ามีถ้าพูดคำหยาบเข้าไปเลยโอ้ ตุ๊กตาโคตรร่อน เป็นปุ้งเลย อุ้ย รับโทรศัพท์กันโทรศัพท์ ไม่มีหมายเลขที่ต้องการ อุ้ย โอ้ ไม่ไหวอ่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งนะเพนก่อน
ถ้ากลัวพี่
กด sub ให้เยอะนะคะถ้าใครอยากให้ดูคลิปนี้ก็กดไลค์ให้เยอะนะคะไปจุ๊บๆยังยังจะมาเล่นอีกไง
ยังเล่นไม่จบเลยนะพี่
บ๊ายบายบ๊ายบายเอาแล้ว